วันนี้ Top Five Studio จะพาไปส่อง บ้านที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลกณปัจจุบัน แต่ละบ้านจะหรูขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ วันนี้ผมได้คัดมาให้ทุกคนได้รับชมเรียบร้อยแล้ว เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วไปดูกันเลย อันดับที่ ห้า เลปาเลบูส ห้องฟองสบู่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคแรก วิลล่าหรูในเมือง ทิลิซูเมอร์ ประเทศฝรั่งเศส เริ่มสร้างในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยวิลล่าหลังนี้นะครับ มีคุณปีแอร์คาแดง นักออกแบบแฟชั่นผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นเจ้าของ โดยบ้านฟองสบู่หลังนี้ มีขนาด หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร ประกอบด้วยโถงต้อนรับ เลาจน์แบบพาโนรามา อัศจรรย์กลางแจ้งขนาด ห้าร้อย ที่นั่ง ห้องนอน สิบ ห้อง สระว่ายน้ำและน้ำตกหลายแห่งในพื้นที่ ภูมิทัศน์กว้างขวาง และมีห้องพัก ยี่สิบเก้า ห้อง ห้องน้ำ สิบเอ็ด ห้อง และห้องนอนอีก สิบ ห้อง ซึ่งแต่ละห้องได้รับการตกแต่งโดยศิลปินเฉพาะ โดยที่บ้านหลังนี้นะครับ มีมูลค่าการสร้างรวมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาท ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นบ้านที่มีสไตล์ไม่เบาเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อันดับที่ สี่ วิลล่าเลเซเดส วิลล่าเลเซเดส อยู่ในเมืองแซงชองกาเฟา ประเทศฝรั่งเศส ก่อสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ และออกแบบใหม่เสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีคุณลีนาร์ด อาเมตอฟ มหาเศรษฐีและผู้มีอำนาจสูงสุดของยูเครนเป็นเจ้าของ โดยสถานที่แห่งนี้นะครับ ในฝรั่งเศสมีความหรูหรามาก มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางฟุต ประกอบด้วยสวน สามสิบห้า เอเคอร์ และห้องนอน สิบสี่ ห้อง สระว่ายน้ำโอลิมปิก และคอกม้าขนาดใหญ่สำหรับม้า สามสิบ ตัว และบ้านฝรั่งเศสหลังนี้นะครับ มีความมั่งคั่งอย่างดีที่สุด บ้านหลังนี้เคยเป็นทรัพย์สินของกษัตริย์เลียวโปแห่งเบลเยียม โดยปัจจุบันนะครับ บ้านหลังนี้มีราคาอยู่ที่ราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว นับว่าเป็นหนึ่งในบ้านที่แพงที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อันดับที่สาม วิลล่าลีโอโพดา วิลล่าลีโอโพดานับว่าเป็นบ้านหรูที่แพงที่สุดอีกหลังหนึ่งเลยนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองอัลมาริติมของฟรานซ์ริเวล่าซึ่งถูกออกแบบและสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และสร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในทรัพย์สินมากมายที่กษัตริย์ลีโอโพลด์ที่สองแห่งเบลเยียมเป็นเจ้าของในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันเป็นของ ลิลลี่ซาฟลา แม่ม่ายนักสังคมสงเคราะห์ชาวบราซิลที่ขึ้นชื่อว่ารวยติดอันดับโลกเลยทีเดียวโดยวิลล่าหลังนี้นะครับมีห้องนอน สิบเอ็ด ห้อง และห้องน้ำ สิบสี่ ห้อง ห้องครัวกลางแจ้ง และลานจอดเฮลิคอปเตอร์และสระว่ายน้ำระดับโลกและบ้านหลังนี้นะครับใช้ทำภาพยนตร์หลายๆเรื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และในอีกหลายๆปี โดยที่ปัจจุบันนะครับบ้านหลังนี้มีราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวนับว่าเป็นบ้านอีกหลังเลยนะครับที่มีความหรูหราไม่เบาเลยสำหรับวิลล่าหรูของแม่ม่ายคนนี้ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อันดับที่สอง แอนทิลา เมืองมุมไบ ประเทศอินเดีย แอนทิลา บ้านหลังนี้นะครับได้รับการตั้งชื่อตามเกาะในตำนานอย่างเกาะแอนทิลา ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับใช้เวลาการสร้างถึง สี่ ปีเลยทีเดียว โดยมีคุณมูเกส อัมบานี มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในเอเชีย เป็นเจ้าของ โดยที่ตัวอาคารนะครับจะมีเนื้อที่ สี่แสน ตารางฟุต และความสูงตั้งงานถึง ยี่สิบเจ็ด ชั้น ซึ่งตัวอาคารหลังนี้นะครับรองรับแผ่นดินไหวได้ถึงระดับ แปด ริกเตอร์ และมีคุณสมบัติอื่นๆ และมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ถึง สาม แห่ง โรงภาพยนตร์ขนาด ห้าสิบ ที่นั่ง ที่จอดรถ หก ชั้นด้านล่าง สระว่ายน้ำอีกหลายสระ ห้องโยคะ ห้องสตูดิโอเต้นรำ รวมไปถึงห้องไอศครีม ที่คุณสามารถเดินไปหยิบไอศครีมกินได้ตลอดเวลา เหมือนคุณมีร้านไอศครีมอยู่ในบ้านเลยทีเดียว ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ มีพนักงานประมาณ ห้าร้อย คนเพื่อดูแลงานบ้านประจำวัน โดยที่บ้านหลังนี้นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านห้าแสนบาทกันเลยทีเดียว นับว่าเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง พระราชวังบักกิงแฮม พระราชวังบักกิงแฮม เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรในเขตนครเวสต์มินสเตอร์ที่กรุงลอนดอน ซึ่งปัจจุบันพระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง หรือควีนอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร บ้านหลังนี้มีชื่อเสียงที่สุดในลอนดอนมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และเป็นคำนิยามของความฟุ่มเฟือย โดยที่บ้านหลังนี้นะครับ ประกอบด้วยห้องนอน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ห้อง ห้องน้ำ เจ็ดสิบแปด ห้อง และห้องเก็บของ สิบเก้า ห้อง โดยที่ต้องมีเจ้าหน้าที่ถึง เก้าสิบสอง คน เพื่อเข้าเป็นองครักษ์ ซึ่งทำแบบนี้มาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยพระราชวังแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบแปด ตารางฟุต และมีสวนขนาดใหญ่ สร้างขึ้นในสไตล์ สถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิก และออกแบบโดยสถาปนิกหลายคน โดยพระราชวังบักกิงแฮมแห่งนี้นะครับ มีมูลค่ารวมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว นับว่าเป็นคฤหาสน์ที่ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพระราชวังบักกิงแฮม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับจบกันไปแล้วนะครับ กับ อี พี นี้ ใครอยากให้ผมจัดอันดับเรื่องไหน คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Top ไฟว์ Studio ขอตัวลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ